มาจากศูนย์เด็กเลย อ๋อ เนาะเป็นกำลังใจเปิดเทอมให้วันแรกให้อยู่เหรออ๋อ วันนี้เป็นคนวันนี้เก่งแล้วบอกครับผมก็ได้เนาะเพราะพ่อแม่เขาก็อยากจะมาฝากใกล้ๆบ้าน ไปเที่ยวห้องอื่นก่อนนะบ๊ายบาย ครับ อ๋อแพทย์เพิ่งเรียนที่เด่นชัยนี่ดิ คือทานอะไรวันนี้ เส้นบะหมี่ เอาข้าวซอย กินข้าวเร็วก็เลยปกตินอนรอนอนเมินก่อน ไม่ต้องไปก็ได้ครับก็คือคุณครูเดี๋ยวค่อยเอาไอติมมาต่อครับ พูดภาษา นี่ง่วงนอนง่วงนอนอยู่คนหนึ่งง่วงนอนอยู่คน โบกไม้โบกมือหน่อยนะเดี๋ยวไปกินข้าวเสร็จแล้วไอศกรีมนะ เป็นพี่ใหญ่ไปทานทีหลัง แล้วเวลาอนุบาล3ยังมีนอนอยู่ไหม นี่รู้จักใบเฟิร์นไหมเพื่อนกัน ตั้งใจเรียนนะคะตั้งใจเรียนนะ ตั้งใจเรียนนะแสดงว่าเราเรียนแค่2อาคารนี้ใช่ไหมมีอาคารอื่นอีกไหมอ๋อครบแล้วแหละทุกห้องแล้วนะ อยู่ข้างหน้า มาคุณครูข้าวซอยไก่ อันนี้เขาเรียกว่าข้าวซอยไก่ ให้กำลังใจนี่แหละให้กำลังใจคุณครูก็เอาไอศครีมมาด้วยเดี๋ยวเด็กๆทานข้าวนอนที่เท่ระเบิด ไม่เป็นไรเจอของจริงแล้ว ทีวีก็มีให้ดูของเล่นก็มีให้เล่นเห็นไหมที่นี่สบายกว่าอยู่ที่นี่ได้ไหม ไปลองข้างนอกไปเดิน นี่ดูเมื่อกี้ร้องอยู่บอกคุณครูแล้วว่าพามาเอาไอศกรีมแล้วลองกินไอศกรีมด้วยนะเห็นไหมเงียบเลย แป๊บนึงนะพี่ๆรอให้น้องๆแป๊บนึง ผู้บริหารเทศบาลตำบลเด่นชัยลงพื้นที่มาเยี่ยมนะครับนักเรียนโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลเด่นชัยและศูนย์เด็กเล็ก นะครับแล้วก็ถือโอกาสมาให้กำลังใจคุณครูในช่วงเปิดเทอม วันที่2ของการเปิดเทอมประจำปี 2567 นะครับก็ได้มาเยี่ยม นะครับเด็กๆในห้องเรียนแต่ละห้องนะครับแล้วก็เอาไอศครีมมาเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆในช่วงเปิดเทอมครั้งนี้นะครับก็มาถือโอกาสวันนี้มาเยี่ยมนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางคณะครูนะครับที่ให้การต้อนรับและก็พาเยี่ยมชมนักเรียน ที่ในแต่ละห้องแล้วก็มาดู แล้วก็มาช่วยกันแจกไอศกรีมในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณคุณครูอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ เดี๋ยววันหลังมาเลี้ยงใหม่นะเดี๋ยวเอาไอศกรีมมาให้ใหม่